กินข้าวนะคุณแม่ เอาออกแล้ว คุณนายมันทำก๋วยเตี๋ยวกิน มาถึงทำก๋วยเตี๋ยวกินเลย
ใส่ ใส่ กินก๋วยเตี๋ยว เอาก๋วยเตี๋ยวนะแม่
แต่มันซื้อไว้แต่คราวแล้ว ไอ้เด้อ ทั้งลูกชิ้น ทั้งผัก ทั้งอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยว
ซื้อเส้นเป็นกิโล
นั่น เอาน้ำแข็งน้ำ
ก็ต้มน้ำมาได้ มาได้ เอาลูกชิ้นใส่ ผงชูรสใส่ ลวกเส้น เอาถั่วงอกใส่ แค่นี้อะ
ก๋วยเตี๋ยวนี่ไปกินนอกมันเนี่ย ไอ้เต่าไอ้เต๋อเขามีแห่งที่แห่งนี้เดียว
อยู่หั่นน่ะ เปิดร้านอยู่หั่นน่ะ ยังเรื่องบ่ฮู้ ต่อไปเจ้าก็พึ่งคนเดียว ขาเดียวยืนอยู่คนเดียว พึ่งใครไม่ได้หรอก
ไอ้ยอดเนี่ยมันก็นอนคนเดียวมันก็ เดี๋ยวมันใส่ก็
ลูกมันเนาะ
เดี๋ยวลูกมันมานอนนะ ใจโอ้
ลูกหลานเว้นหน้าเว้นหลังหั้นเนาะ
มันมีโหไม่หาอย่างเฮือนเฮายังไง มันโหไม่โหไม่หา
มันจะป้องกันหยังได้เนี่ย เขาโดดข้ามกำเดียวก็ หัวหาป้องกันหยังอะ ป้องกันหมาได้อย่างเดียวอะ ได้ป้องกันคนได้อยู่ เป็ดไก่มันกระโดดข้ามกำเดียวอะ งามได้ งามใจ๊ก๋านได้ เมื่องามใจ๊ก๋านไม่ได้น่ะ เสียเวลา
เดี๋ยวนะ
เสียเวลาแป๋ง
เอ๋แดงออกเนี่ย มันเอาแมงไว้ทางใด เดี๋ยวเกี่ยว
เอาไปไว้หนองเงือกคุณคะ
เอามือไว้แหละ
ไว้หนองเงือก ไว้หนองเงือก
หนองเงือกก็ลุกไปเนี่ย
เออ
ลุกไป
ก็ลูกชายเขาอยู่ไม่ใช่กา
แต่มันแจ้งที่นั่นแหละคนนี้ เนี่ย ทุกคนเขานอนตรงนี้อ่ะ มันพอหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเอาแมงไปจี เดี๋ยวเบื่อ
ไปอู้เรื่องของคน
จะไปแอ่วนั่นน่ะ
ไปแอ่วไม่ได้ เคยไปแอ่วแล้ว
ไปแอ่ว ไปเปิดยกจากเขาก็ออกไป
อู้เรื่องของมัน อู้เรื่องของเฮาน่ะ กินข้าวหลายๆ ถึงจะอายุยืนน่ะ เพราะว่า ไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง ต้องอู้เรื่องของเขา โอเคไหมคะคุณแม่ เนี่ย ปลาแดดเดียวเนี่ย รู้ตังกินเนี่ย กินเข้าไปเนี่ย มันคุ้มนะเนี่ย ปลาตัวเนี้ย แพงนะเนี่ย แล้วมาทำเองเลยนะ ลูกป้ายเยอะให้กินเนี่ยน่ะ เนี่ย ถ้าซื้อเขามันจะเหม็นตุตุ ตากแดดเองอะไรเองเนี่ย ใส่เกลือเอง
ว่า อันโจยผักนี่ มันเจอเฮาพออยากกินข้าวไม่กิน มันโจยแล้วมันเอา สักคนไป <laughs> ปังกินไป กินไป กินไปอย่างนั้นล่ะ
ก็ยังบอก ไปรออยู่ หิวแล้วก็ปล่อยมันล้างให้เรา เฮาก็เอามากินคนเดียวเฮาก็ได้อยู่ เออ
คือว่า ชักผ้าไปหรอก มันแจใส่เครื่องมึงบ่ มันเอาถังไว้ฮะ แล้วก็มีอันกะ
เอามือแปรง
เออ อันเอา
ไปปากกะละมัง
มีแป้งนี่ แป้งนี่ แล้วก็ เออ สะกดเราเนี่ย เออ
จะอั้นนะจ๊ะ เปิ้นมันเคยเมอ เปิ้นบ่ได้เยียะหยังนี่ บ่ได้ไปเซาะหาเงินหาทอง ซักผ้าอย่างเดียวก็เอาให้ดีให้เนียบกะ นั่นเหรอ
เปิ้นไปปะกันไหนอ่ะ บุตร เปิ้นเป็นนั่นน่ะ เปิ้นเป็นหมอ เป็นนางบ้านหยังเนาะ ไหนอ่ะ
เอากิน กิน กิน ข้าวยังไม่ถึงถ้วยมัน กินก่อน แล้วก็อู้ มันจะลืมทิ้ง อู้ก็กินจ้อยล่ะ หนูหมดแรง หนูอู้ไปกินไปอ่ะ ผักขี้โขมบอกกินแล้วมันเดี๋ยวเนี่ย บ่มักนะ เนี่ย เนาะ เต็มหม้อเลยอย่างเงี้ยเนี่ย ผักขี้โขมเต็มหม้อ กินข้าวเหนียวหมดเป็นกิโลแล้ว อิ่มแล้ว เห็นไหม กินไปคุยไปก็เซ็ง อันนี้กินแล้วหยุด บอกอู้ อู้แล้วมันกินเนี่ย หมดแล้ว เห็นไหม ไปถึงบางอ้อ ก็ไปถึงบางอ้อ อ้าว ว่าแล้วก็ไป ว่าแล้วก็ไป